สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกประการ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกทุกท่าน หวังว่ามื้อแรกพี่น้องคือสิมีข่าวดีอ้อ ส่งหมานส่งหมานเด้อ สำหรับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คืนนี้ ศิลปินมวลเมืองดินแห่งนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> ฆ่าละหวาน <laughs> ตายแล้วหวาน <laughs> ตายแล้ว <laughs> อ่ะขอบคุณมากมายด้วยค่ะ มื้อนี้อยู่อุบลนะคะ มื้อแรกไปอุบลนะจ้าเด้อ
ม่อนครับ ถ่ายรูปอยู่
แกล้งโคโลแล้วเด้อจ้า
ม่อนครับ
แกล้งแล้วแกล้งอีกนะคะ ป้าดขวัญใจแม่แม่แม่ ขวัญใจแม่แม่นะเวทีนะคะ
งานหอมงานหอมแดงมันแปดสิบค่ำ ของเก่าเวลาเดียว
<laughs> ไปขอหลังเวทีพ่อขอหลังเวทีเลย <laughs> เดี๋ยวมันเดียวให้ อ่ะขอบคุณมากมายนะคะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ฮอนเพลิน Official ด้วยนะคะ เมื่อนี้อุบลค่ะ อยู่อุบลนะคะ แม่นกลับมาศรีสะเกษแต่ว่าอำเภอไหนจำไม่ได้
ที่เกคือแบบเพียง
<laughs> จ้าเจอกันที่เก้าแล้วค่ะเด้
ผมน้ำตาน้ำตาผมจะไหลไป
อ ฮะ
ที่ที่ที่ภูมิใจที่ว่าวงศรีเกษเพชรบ้านแพงเนี่ยที่โบราณที่ใส่ชุดนะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
ที่ที่แสดงกันมา
แต่ขอบคุณมากมายนะคะพ่อเด้อ
เออ
เดี๋ยวไปทำงานก่อนละจ้า